ฮอตสตาร์
แฟนๆห่วงลิซ่าแบล็คพิงค์หลังถูกอดีตผู้จัดการฉ้อโกงเงินกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาททำเอาเหล่าบรรดาบลิงทั่วโลกอดเป็นห่วงไม่ได้ เมื่อมีรายงานข่าวว่าลิซ่าแบล็คพิงค์ถูกอดีตผู้จัดการส่วนตัวที่เคยร่วมงานกันตั้งแต่เดบิวต์ในฐานะสมาชิกวงแบล็คพิงค์เมื่อปี สองพันสิบหก และลิซ่าให้ความไว้วางใจ ไม่เพียงแต่ลิซ่าแต่เกิดขึ้นกับสมาชิกในวงและทีมงานในบริษัทด้วย โดยอดีตผู้จัดการคนดังกล่าว ได้ใช้ประโยชน์จากมิตรภาพนี้ อ้างเหตุผลในการจัดการเงิน หนึ่งพัน ล้านวอน ซึ่งคิดเป็นเงินไทยประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาท ในการลงทุนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แทนลิซ่า แต่พบว่าเขากลับนำเงินดังกล่าวไปใช้ในการพนันและใช้ในการอื่นๆแทน หลังจากที่มีการรายงานข่าวออกไป ทางด้าน วาย จี Entertainment ต้นสังกัด ได้ออกแถลงการถึงเรื่องดังกล่าวว่า ทางบริษัทได้มีการตรวจสอบเรื่องดังกล่าวพบว่าลิซ่าตกเป็นเหยื่อของการฉ้อโกงโดยอดีตผู้จัดการ ซึ่งลิซ่าตั้งใจอยากจะแก้ไขทุกอย่างให้จบลงด้วยดี เนื่องจากเขาเคยเป็นผู้จัดการที่เธอไว้วางใจ จึงได้มีการตกลงคืนเงินในบางส่วน และจะทยอยคืนในส่วนที่เหลือ โดยอดีตผู้จัดการคนดังกล่าวได้ลาออกจากบริษัทแล้ว ทางบริษัทขออภัยที่ทำให้แฟนๆเกิดความกังวลและเป็นห่วง ทางบริษัทรู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก สำหรับการกระทำอันมิชอบของอดีตผู้จัดการคนดังกล่าว ซึ่งใช้ประโยชน์จากความสัมพันธ์ที่ไว้วางใจกับศิลปิน และทางบริษัทได้ตระหนักถึงความรับผิดชอบในการจัดการและกำกับดูแล ทางบริษัทจึงกำลังเตรียมแผนป้องกัน เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก ซึ่งแฟนๆที่รักลิซ่าเอง ต่างแสดงความเป็นห่วงถึงสภาพจิตใจของลิซ่ากับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก พร้อมส่งกำลังใจให้ลิซ่าและสมาชิกคนอื่นๆในวงแบล็คพิงค์ด้วยเช่นกัน